ท้อบ่อยากเถียงยังเว้าบ่เศร้า
อีพิง
ไม่หยัง
ได้ยินบ่
ได้ยินหยังได้ยินหยัง
คนเขาซาจน
ได้ยินหยังบ่นี่
กูกินโอ่งอยู่ทางใด
โอ้ทุบบังแม่ยาสูสู้บังแม่ยาสู
หรือมึงไปหาเซิงไปเที่ยวเงิงบ่อายบาน
ปะโท เบิ้งเบิ้งนิสัยเบิ้งนิสัยแม่ยา ไปหาสร้างจังไหนบ่แม่นหมาพิมพ์ผ้าเป็นคนไปธุระไปธุระ
โอ้ ยมึงให้กลัวหมาตัว
สมาสิโพดแท้
กูลำคันเต็มที่แล้วกูเบิดแนวเรื่องสิว่า
คันว่าอยากว่าก็เศร้าเบาแม่นบ่ลูกแม่นบ่
หันหน้ามา
ก็เศร้าเบา
อีพี่เมย
แม่หยังแม่ยาแม่หยัง
กูเบิดแนวเรื่องสิว่า
เออเศร้าว่า
มึงนั่นมาเลี้ยงยา
ก็หูอยู่
สิมาเป็นพ่อสำนี
ยังบ่เศร้าจักเสียเป็นบ่
มึงนี่ถอน
ฮะ อุ้ยไรแม่หีนีลูก
อ หาเวน
ปะโทบอกซ้ำนี่ไรไม่ค่อยหนี
แขนน้ำพา โอ้ย
ปฏิโทปฏิโทบักม่วงบักแตงบักแข้งครับคนเป็นซ้ำนี่ไรข่อยหนีพานะไรข่อยหนีพานะ
โอ้ ย โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ย ลานาง พูดแล้วมึง
เว้าซ้ำนี่ตาสั้นหมอกอกเว้าซ้ำนี่ไรหนีติเมยามันก็มาเว้าซ้ำมาไล่หนี
โอ้ ย
ไล่หนีแท้มาไล่หนีแท้เว้าซ้ำ
ตาหมากูนะ
เว้าซ้ำนี่ว่าสิไล่กันหนี
หมากหัวใจกูนะนำนาหมากหัวใจกูนะ
เว้าซ้ำนี่ว่าสิกล้าไล่แม่หนี
สิโพดสิโพด
พี่เมย
เฮ้อซ้ำมาสิโพดคักแท้
มึงนั่นไปหาเล่นกลับขึ้นมาปัญหาเรื่องกูนั่นบออยากเถียงอายเพราะลูกแม่ป่ามึงมันหายกว่าหมาพุ่นตัว
ปัดที่โท ปัดที่โทแม่ย่าเอ้ยอันพิมพ์ผ้าบอกแล้วว่าไปธุระธุระบ่ได้ไปหาเซิ่งพิมพ์ผ้าบ่แม่นหมา
ธุระกู
คำว่าไปธุระเข้าใจบ่ถามอีแอนมึงดูถามอีแปนมึงว่าถามลูกถามหลานมึงดูถามมึงน้องกีตาร์มึงรู้ว่าแม่ไปธุระแม่นบ่
แอน แอน มันไปธุระหยัง
เล่นไพ่ซื่อๆไง
อีแม่ไปธุระ โอ้ยอีฮักกินแล้วมึงอีปากหมาเอ็นมึงบอกให้แม่ย่าฟังว่ากูไปธุระหยัง
เบามามึงไปหยังเอ็น
ไปเรียนไพ่แล้วตุ๊กข่อยก็ไป่
นั น
เลยไปเรียนบ้าวต่อ
โอ้ยหากินแล้วมึงเอ้ย
มาพูดแต่มึงสิแก่โตจังใด
มึง บ่ได้แก้ตัวแม่ยาเว้าซ้ำนี่เว้าดีๆก็ได้ถามลูกในแม่ว่าไปหยังบ่ต้องขืนว่าไรหนีไรหนีมันสูนมันเครียด
ฮะ พิมพ์เอ้ย
ไม่หยัง
ข้ากูสิเว้านั่นมันน้อยแล้วกับเรื่องสิเว้าซ้ำมึงซ้ำเนี่ย
เอา
ถ้ามึงสิเป็นพ่อป่านี่เฮือนของกูนะ
กะหูอยู่เฮือนยา
ให้มึงหนีจากเฮือนกูไปเดี๋ยวนี้
ปัดโทเว้าซ้ำนี่สิไรอีแม่หนีพอนะ
ไปให้มึงไป
ปัดที่โทเอ็นมันสมพ่อแม่สิหนีอยู่บ่เอ็นหนีแปน
ไป หนีตัว
สิสมพ่อแม่หนีอยู่บ่ละตีบักน้องตา ว่าซ้ำนี่สิสมพ่อแม่หนีนี่จากลูกอยู่บ่คำแพง
มึงอย่าเบามากกู
ลูกข่อยยังน้อยๆอยู่
เดี๋ยว
มึงอย่านะ
ยอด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 
โอ้ยเอ็นมึงฟังซอยกูแน่
เอา มึงเห็นแต่ไหน
เรื่องซ้ำนี่
เจ้ากับโพดกับโพดดอกหญ้า
เงิน
โอ้ยกูก็เบิด
ซ้ำนี่นึ่งกับสิไลมันหนี
ว่าซ้ำนี่สิไล่กันหนีจากเงินคือบ่ตรวจ
ผู้เจ้ากล้าเทียบมวยกันบ่
จะมาโพดแท้
โอ้ยมึงอย่าถามมึงอย่าถาม
มึงอย่าบอกไปจังสัน มึงสิโพดคัก
คันมึงตีแม่ยาตายมึงน่ะอยู่
ว้าว
คันเจ้าตีมันตายเอาไปป่า ยกแรกแหกมันไหวอ้อย่อคู่
อันเราซ้ำนี่เสนี
หนีนั่นตัว
อียาเอ๋ยเป็นจังไหนกูหนีแท่บ่เคยแค่แม่แต่หน่อยบ่ทันแค่เด้อกูบ่ทันแค่เด้อ
โอ้
ฟังคนจังอีขิมบ่แพ้
โอ้
ก่อนหนีไปกูขอต้อยแขวมึงออกจากสี่เหลี่ยมสาแล้วจังสิไป
โอ้ มึงเอาของกูออกสี่เหลี่ยมวะติ
โอ้
กูนี่เอาของมึงออก วัดหนีเลย
อียาเอ๋ยอีเอ็นมึงฟังอีแปนมึงฟังอีราตีมึงฟัง กีตาร์ก็ฟังแม่ จ้างก็อยู่เนาะบ่ได้โชคดีไรกูลงเฮือนกูนี่เวียนมาดนได้อยู่ทนได้ความแค้น อีเอ็นเอ๋ยฟังหัวใจกู เว้าเป็นกูนี่สั่งมันหายสั่งหลายแม่เฒ่ายา เฮ็ดเวียกอยู่มันกะดาขึ้นเฮือนมาจนว่าได้ลูกน้อยความสุขก้อยกะบ่ม
มึงเป็นหยังมึงบ่มีความสุขมึงสิตายจะบอก
ี มึงจมหาพ่อหาแม่มันกระดอกกระเดียกูเป็นโรคไข้มึงเข้าพลอยบอกเดี๋ยวจักเตือนเนี่ยกูว่าอยู่นี่มึงจักว่าสิปันเฮือนปันซ่าเนี่ยกูว่าไม่ตรงไว้นะไม่ค้างไม่ทะเลสี่ศอกห้าศอกกูจักหมดไม่หานี่หกนิ้วหกศอกเก้าศอกกูจักหมดมึงคือบ่ขึ้นมาสิแม่ให้กูจนว่าได้ลูกสี่คนหาคนมึงขึ้นมาตัวสนซ้ำนี่มึงคือการอะไรกูดีฮะ
พิมพ์
ฮะ
มึงสิฟังบอกกูเปล่า
กูมาฟังมึง
มึงคิดว่ามึงเก่งเป็นบ่เดียวนี่มึงป่านนี่
เก่งตัว คนจังอีพิมพ์นี่เก่ง
เออ
เก่ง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  บอกเก่งเขาภาษาว่าอีพิมพ์จะว่าได้ลูกสี่
เฮ็ดคักเนาะพิมพ์เนาะมึงดีคักเป็นบ่ถัดจังสิ
วิดีตัวคนเขาซาทั่วประเทศไทยว่าคนจังอีพิมพ์ผ่านดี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 
ยอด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 
ตัว
บ้านคอยคันเบ้ากันโดนปะนี่เขาฆ่ากันตายแล้ว
อันนี้กูไอ้ใจกูว่าอยากขายอยากตีดอกกูว่าไอ้เครียดกระดอกกระเดียแต่ว่ายังมาพอดมาพ่อเด้อแล้วกูสิบอกมึงเด้อขั้นเป็นกูหนี้ไปลูกชายมึงไห้มอมจะน้ำเอิดออยกูจะน้ำเอิดออย
หามึงเอ้ย
กู
มาถ้ามึงเก่งอีหลีนะ มืออื่นมึงไปอำเภอกับกูบ่พิมพ์ฮะ
พอมึงตายบ่จังสิพากูไปอำเภอ
กูจะไปโอนมึงให้เป็นยากูจะเป็นลูกไผ่
เออมึงดีแล้วมึงเสียวจังไหนมึงคือหาดอำเภอกับพ่อมึงเสียวจังไหนกับกูฮะมึงเสียวจังไหนกับกูฮะมึงเสียวจังไหนกับกูฮะ
โอ้ เอาติ โอ้มึงเสียกับกูเป็นบ่เอาไป
เย็นมึงเสียวจังไหนกับกูฮะกูสวนเลย
ผิดกติกาผิดกติกา
กติกาที่เก่ากูว่าเกี่ยวมันกูว่าเกี่ยวมันกติกาที่เก่ามึงเสียวจังไหนกับกูมึงเสียวจังไหนกับมึง
ใส่หอดกระจับมานักมวยมุมแดง
โอ้
กูเสียวจังไหนกับมึงฮะ
มึงอย่าเก่งกับกูนะ
จังไหนมึงว่างมันเลยมึงขึ้นมาพวกเอาพวก
เอาแม่สูเอาแม่สูตีกันนี่หลี
ตี ข้าว่าตีจังไหน ว่าเขาว่าตีจังไหน
ย่าอะไรย่า
ว่าตีจังไหนมันไล่กูนี้คือคือที่โพดที่
พ่ออะไรตะ พ่อละ
พอ
พวกคักแท้
แม่พอ
หัว
ฮะ
โพดแท้บอกซ้ำคือว่าจัก
ตายแล้วเฮ้ย
มากระจับกูแม่มา
เสีย มาเดี๋ยวนี้
เซียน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 
เสียนกูยุ่ใส่ อ๋อ
เอาสิมา
เอาเสียนกูยุ่ใส่ชัว มาโพดแท้มาโพดแท้บักสันดานนี่คือกันกูละวะ
บอกซ้ำนี่คือที่โพดแท้คือที่โพดคักแท้
โอ้
คือที่โพดที่คักแท้คือที่โพดที่คักแท้
พอพิมพ์พาพอได้แล้ว
พ่อมึงพูดถามแม่มึงมาถามกูเฮ็ดจัง
แม่
มึงมาก็ถามแม่มึง
ใจเย็นๆไว้ก่อนใจเย็นๆไว้ก่อน
กูว่ายันคนพบกับแม่มึง
เป็นหยังก็ขาคือตีกันแบบนี้ ฮะ
ไอ้เสีย แม่เจ้าไล่ข่อยนี้
ว่าอยากอายเพิ่นบ่ทั้งเพิ่นไก่ ฮะยาก็ลูกไผ่ตีกันขากันจังซี่นี่แม่
บ่อายจังไหนบ่อายจังไหนข่อยมาแต่ธุระแม่ยาแล้วแล้วก็ตีข่อยไล่หนี แล้วว่าข่อยไปหาเซิงแล้วข่อยไปหาเซิงมันแปลว่าจังไหน
มันสิบ่แม่นความ
ถามแม่เจ้าเบิ่งดูว่าแม่เจ้าว่าอย่างไรข่อยหากินแล้ว
บ่แม่นมันไปหาเซิงจนอิ่มบ่สู
ใจเย็นๆใจเย็นๆพิมพ์
เห็นบ่ บักนี่มึงเห็นอีพิมพาไปหาเซิงบ่
ฟังซะก่อนให้อ้ายถามมึงซะก่อน
บ่แม่นมันไปเที่ยวงั่งอยู่ซื่อบ่
ถามมึงดูถามแม่มึงมึงรู้ว่าแม่มึงเป็นหยังกับกูจะบอกจังได๋ข่อยบอกกันเดียวกันแก
โพดแล้วโพดแล้ว
ลูกน้อยๆยังสิกูปาลูกน้อยกูนี้กูก็เหลือตัวลูกกูเป็นอยู่ตัว
เอาละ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 
มึงสมปล่อยคือเนาะอีหาเหี่ยวเอ้ย
มึงบ่แล้วตนกูตีแฝงลูกกูยังน้อยๆกูปาลูกน้อยเข้าไป
ฟังซะก่อนแม่เจ้าให้ข่อยถามมึงซะก่อนไผผิดไผถือ
เมียมึงแล้วผิดเนาะ
ผู้ใดผิดผู้ผิดกูจะก็ตัวลูกกับอีแม่ โอ้ย
เป็นหยังกันน้อเจ้าเท่าแม่กับนางเมียจังมาเฟียเถียงตีดากันนอขันธา
มึงก็มาบอกแม่ยาจักถึงแม่ยาว่าแม่ไปธุระแม่ไปธุระ
แม่เอ๋ยคือบ่อายขี่นาอายคนนออายเพิ่นโพดเหลือเกินพวกเจ้าโอ้ยแรงเศร้าเวียกบ่
มึงจะไปหา
มี
มึงมาบอกหยังกูแม่มึงตัวถามเมียมึงมันอายคนบ่
พิมพ์เอ๋ยพิมพ์
อย่างไงเสียงอย่างไงเสียงเจ้าฟัง
ถามสิว่าจังไดบาด
ผิดแล้วเด้อเจ้านี่ขอโทษยาสนังมา
แก้โตแม่ กูมาสิ
ให้พี่ป้าขอโทษไหมนะ
เอ้ยเจ้าเป็นลูกสะใภ้แม่จังไดมันก็ผิดอยู่ดีนั่นล่ะล่ะลูกหลาไปเอาขันดอกไม้มาให้
บ่เอาดอกเด้ อคำว่ามันขอโทษ แม่ผัวมัน
แม่เจ้าไปสมมายามาล่ะมา
โอ้คือพอถามคักๆแน่ว่าเขาไปธุระหยังมาจังสิมาผิดมาเถอะ
แม่ขอโทษแม่ยาซะ
ขันดอกไม้กูบ่เคยสมมาคน
ว้า ว โอ้มึงคือโพดแท้
มึงเห็น กูดีกูดีกู
เห็นบ่เสียงเห็นบ่ฤทธิ์เดชของมันน่ะ
ดี
มันก็โพดก็เกิดอีหลีนั่น
มันสิฟังบ่
พอ
ล่ะพิมพ์เอ้ย
แล้วกูมาถามเหตุผลแน่ว่าข่อยมาจังไหนข่อยไปธุระหยังคือไรข่อยหนีรถข่อยบ่แม่นหมาดิ
แม่คือกันเจ้าอย่าไปถือสาให้อ่อนลงอารมณ์แข็ง
กูมาโดนซ่อนคน ลูกก็ยังน้อยๆใช่ไหมกูหนีจังไหน
สงบ่แก่นแม่กับเมียเป็นแนวนี่จักไผด
เป็นยังจังีสั้นเป็นยังจังเป็นจังสั้น
จักไผ สู
เมียมึงนั่นแหละ
ลูกครับ
่
ผัวมากล้าถามกู
มึงบอกให้อยู่แม่สิพาไปอยู่น้ำโพลุง
แต่กูบ่ดีกูบ่เป็นแม่มึง
ไปน้ำแม่
นอกคุณ
ดอก
บ่ลูกอ่ะ
พ่อผู้เป็นกลางเลยเสียหัวไผ่กับยาเป็นแบบนี้
ไปน้ำแม่บ่ ไปน้ำแม่ แม่สิพาไปน้ำโพลุง
บ่ดี นา
กูเจ้าก็ต้องมาไปน้ำแม่ไปน้ำโพลุงมันต้องมาอยู่น้ำมัน
อย่ากระทำกรรมเวรมีโอ้ย
มึงอย่ามาว่าจังสิ
อ้อยหนอ
คันพ่ออยู่แม่ก็สิ
สาดสวนน้ำหมา
โอ้ยกรรมเวร
เสี่ยงสิเมื่อน้ำแม่
เอ้ย แม่ คอยว่าเอาจังสี่ซะ คอยอยากอายครูอยากอายคนอยากอายไทบ้านไทเมืองเพิ่น ลูกหลานกันใหญ่เป็นแสบเป็นสาวกันเบิดแล้วเป็นหยังบ่คอยเว้าคอยจากันก่อน
เสียง
มาใส่กำลังจังสิบ่อยากอายคนติแม่
เสียงเอ้ย คันมึงสิเว้ากับกูนี่มึงเว้ากับอีวิว่านี่กูอยู่กับมึงจักปีแล้วลูกมึงเป็นสาวจักคนแล้วนี่บักน้อยบักกีตานี่รอดห่วงมึงบ่แม่นบ่ย้อนมันเขี้ยวหนึ่งตัวมึงบ่ต้องมาถามกูดอก
เจ้าฟังไอ้เที่ยงเจ้าฟังคำว่าแม่เจ้าวันว่าคำว่าเขี้ยวแปลว่าจากไหนคอยไปธุระขอไม่ได้ไปหาช่างขอไม่ไปนอนไปนี่เขามาฟังคอยแน่
เอาละเอาละพิมพ์ใจเย็นๆไว้สักก่อนอายว่าเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเฮาแน่ใหญ่เป็นแสบเป็นสาวกันเบิดแล้ว
ยายก็หูอยู่ยายก็หูอยู่
ว่าตี เป็นหยังไปปล่อยให้ยากับลูกไผ่ตีกันแบบนี้เฮ้ยกีตาร์
ถาม
คือบ่ห้าม
ตัวนั้นหามมาอยู่เนาะอีพ่อมาหอดก็ใส่กันเอาโลดเว้ย
ขันแม่ย่าเป็นจังสิแม่มึงเป็นจังนี่ขันบ่ให้อยู่กูก็บ่อยู่แต่ว่ากูบ่อยู่กูต้อง
เอาล่ะ
มึง
ลูกกูไปนั่ง
มาทุกคนให้มันไปบ่
เอา
กูบ่ได้เย็นแล้ว
ลูกให้มันไป
เดี๋ยวกูไปแต่งเอาสิ่งเอาของเดี๋ยวกูลูกกูไปนั่งแน่ก็แล้วกัน
ให้มึงไปเลย
โอ้ย
ให้มึงไป
โอ
ให้มึงจำไว้นะความมึงเว้าจังสี่นั่นมึงลงเฮือนกูไปเลยบ่ต้องซ้ำอ่อยมันดอกเสียง
้ แม่
คนจากอีพิมพ์ไปลูกอีพิมพ์ก็ต้องเพื่อน้ำ
เหรอ นั่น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 เห็นบ่เห็นบ่ความ
นั่น เลย กูก็ต้องไปกูก็ต้องมาอยู่กับกู
ไปหาตีลูกตีเต้าเนาะใหญ่กระได
ความเร็วของ
กูไปลูกของกูก็ไม่ลูกของกูอันกูไป
มันเคย
พิมพ์
กูต้องเอาลูกกูไปนั่งมึงอย่ามาอยู่กับกูเสียง
บ่มันเคยบ่มันเคยออมซ้อมลูกเต้ามันบ่
นี่มันลูกของกู
ลูกกูคือกันปล่อยกู
ห่วย
ปล่อยกูกูจะไปคุยกับมันบอกกีตาร์ลูกกู ลูกผู้น้อยนี่มันรอดขวางออกมาก็ย้อนกูมันจังไงผู้ใส่ผู้สุดท้าย ขันบ่เป็นกูว่าได้ผู้ใส่
นี่ก็ลูกของกูกูเป็นคนเห็ดมันจังมีลูกออกมาพิมพ์
มึงเห็นกูก็เห็นกูขึ้นทั้งมันจังไงลูกผู้ใส่มาเมื่อ มาเมื่อไปอยู่นั่นพอลูกเลย มาเมื่อกับอีแม่เลยมึงจะไปวะ มึงจะว่า มึงจะว่าไปไป
ไป ไป
ไป
เห็นบ่เห็นบ่
ไปวะไป
นั่นนั่นนั่น
ไปเลย มา
พี่มันก็ว่าแต่เนาะ
ไป เอามันมัดสุกูทอดเมื่อไร
มึงไปเลยเสียง
ไปเลย มีแปดมึงไป
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไป
เมื่อไร
ไป
เมื่อไร
ป้าไปเล่นไพ่เด้
ลูกหลานมึงไปกูบ่เกี่ยว
งามเลย
กูบ่เกี่ยวกูบ่เกี่ยว
โพดแล้วโพดแล้ว
เมื่อไร
โอ้ย
เป็นจังไดเสียงเอ็นมึงเบิ่งบ่ความระยำของมันน่ะ มึงเบิ่งบ่แม่ของพวกมึงเป็นจังไดฮะ ฮะ
อยากอายกูอยากอายคนเป็นบอเห็นบอนั่นน่ะเรื่องมันเกิดมาน่ะ
โอ้ย มันบ่ได้ว่าแล้วแต่อยากอายคนน่ะคันมึงถามมันถามอีพี่ว่ามันอยากอายหมาบ่
แม่ เจ้าน่ะเป็นยาเขา แทนที่จะคอยอดคอยออม
ให้กูบอก
คอยบอกคอยสอนเอาสตัวแม
ให้กูส่อนมันบอก สอนมันมาจากปีแล้วเสียงเดี๋ยวนี้มึงลงโทษกับกูแม่นบ่
คอยบ่ได้โทษเจ้า
โอ้ยเห็นบ่น่ะเห็นบ่หัน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เห็นโพดมันบ่นั่น สิอดบ่
เบิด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 แนวสิเว้า
นั่น ให้มึงหูสึกเลยว่าเมียมึงกับกูนั่นแม่นไผสิมีหน้าที่อดกว่ากัน
แม่กับพ่อแม่เมียกับพ่อเมีย คอยละรู้ตนลูกคอยแม่เอ้ยจักมันสิพาไปจังใดมาจังใดซ้ำมันน่ะบ่สิมีปัญญาเลี้ยงลูกเจ้าว่า
กูก็บ่ว่าดอกคันเว้าพื้นมันสิไปไกมันไปเสียงกูบ่ได้ว่ากูอยากให้มันไปตั้งแต่มื้ออื่นพุ่น ถ้ามันไปแล้วเอาจังสี่เสียงเอ้ยเอ็น
เออ
มึงได้ยินบ่
ได้ยิน
ว่าบักเสียง น้องชายของมึงนั่นมันเคยไปเล่นแค่อีล่ำด่วนอยู่ตกเคยเป็นสาวเป็นบ่าวกัน กูละว่าถ้ามึงไปหาเล่นได้เนี่ยถ้าได้กูก็สิแต่งตัวเสียง
แม่ เมียหนีไปวังหันเจ้าเสยคอยไปเล่นสาววะติ
เอามันสิเป็นหยังเสียง
ไผสิมีจิตใจไปเล่นล่ะแม่
โอ้ยมึงสร้างสิ่งคือหอดมึงป่านั้นมันคือหอดหยังคือหอดลูกมึงบอก
คิดฮอดลูกนั่นล่ะแม่
อยู่ในพกผามึงน่ะถ้ามึงไปเอาแม่ดีๆลูกก็คงสิดีดีขึ้นยามันนี่โว้ย
โอ้ย เอามาเมื่อยๆก็ยังมาพ่อเรื่องจังซี่อีกแม่ โอ้ย
ถ้าจังสั้นนะญาว่าน้อลูกล่ะฟังเด้อเสียงคือกันมาเมื่อยๆมาจากทงจากหน้ามึงไปหากินข้าวอาบน้ำนะลูกเนาะ
ครับครับครับแม่
เอาสิมึงเบิ่งอีเมอยู่เฮียน
เออ
สถานการณ์จังสั้นมันเลี้ยงลูกว่ากุ้มดอก
เออ
แม่ป้าสินำก้นไปเบิ่งเขา
เออดีคือกันดีคือกัน
เบิ่งแล้วไว้เดี๋ยวเจ๊จะไปคุ้มทางคุณไว้เด้อ
เออ ไปเบิ่งไปแย่งหลานเด้อเอ็นเด้อ
จ้าจ้า
เอ็น ฝากปากกีตาร์ผู้น้อยได้อลูกเด้อ
และในตอนนี้เสียงบุญมีตกทาเกิดตาเมื่อมองเมินโพดเหลือเกิดเมียโตผัดเหล่าลงเฮือนแล้ว โอ้ยน้อมารดาแก้วของโตกะบอยอน ไพ่กะมาต่อก่อนจังได้เพแตกมางต่างคนอ้างว่าโตโอโอโอ โอ แม่ใจดีจังสิแลนโพโวไปวันเหนียวเมียคืนแสนคมกืนกระจำยอมปล่อยไปดอกข้าวแขน เก็บสุดแสนหัวใจลมสิเป็นลม คันลมทวน น้องคุณพอเดี๋ยวนี้จิตเล่ลวนปวดสมองเด้พี่น้องโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยพ่ออยากห้องโอ้ย แม่นว่าโท โตมันสวยโอ้โอ้ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ย นาม แม่ไปมื้อนี้มาเมื่อยๆเข้าไปหาอาบน้ำกินข้าวกินทาซะก่อนโอ้ยมาเมื่อยๆใจบ่ดีเลยมาพ้อเรื่องจังซี่แม่
อดเอาลูกเรื่องมันผ่านไก่มันผ่านแม่พร้อมเสียไพ่ โอ้ นอผ่านเอ้ย โอ้ โอ้ เด ท่านผู้ฟังเอ้ย โอเดเมื่อสายเยิง เพื่อละเมื่อน้ำนองสาวผู้ไทยสะพายยา เดินหัว ละสาวผู้ไทยนี่นะ ละสาวผู้ไทยนี่นะน้องนี่แล้ว ขึ้นทั้งผู้ได้ยินนกเขาขันเดละอาย ละนกเขาขันอยู่ทั้งผู้ดอกออมล้อมขันพ่อแม่ไอมีพ่อมาเอาน้องเอ็ดพะเลิม เราคิดเห็นเดตั้งแต่สองเฮาเว้า น้ำเดียวคือสิบิได้ ห่าง เดนหัว อายกะว่ามักน้อง น้องกะว่ามักอาย คือจังได้แม่นางเดียวคือจังได้แม่นางเดียวเกี่ยวใบมอน โอ้ เดอายเอ้ย โอ้เดอายเอ้ย เราเมื่อสายเยอะน้องละพาอายขึ้น เทิงผู้เก็บดอกดู เมื่อเยอะ ละเฮ้อไอทิดเป็นผู้หาง เฮ้อไอจานเป็นผู้ปั๊มสาวนางลำเป็นผู้ห้อยแต่เห็นคอยจังคอยเมื่อ ลืมแล้วบ่อายสองคนเฮาเคยเดินเที่ยว นั่นแล้ว เก็บกระเจียวดอกบานไว้น้อยเมื่อออมแรง แสงตังเห็นลงคอยถอยลงแรงคอยคำคำลงมา แล้ว น้องยังจำจือได้ สองเฮานั้นแย่หมดแดง แม่บดแดงขบน้องสองมือชายอายยังไป นั่นแล้ว มือขวาปลายแก้มน้อง มือขวาปลายแก้มน้องทางมือซ้ายปลายหมดแดงสูงความแพง
พี่น้องเอ๋ย ให้กับยาเป็นแบบนี้น้องพี่เห็นมีหลาย ต่างโวยวายบ่ย่อมกันเรื่องมันก็เลยวุ่น น้ำใสๆก็เลยขุ่นชุลมุนได้แตกแหลง ความหักแพงบ่คือพ่อผัวสิง้อบ่รับฟัง พิมพ์ผ้าเอ๋ย ว่าตัวดีบ่ยับยั้งตั้งใจต่อแฟนรอคอยไผเด้หนอผู้สีข้างอ่อยๆหาเบิ่งเด้อลุงป่า พิมพ์ผ้านางมาหาอ้ายพี่ชายโตอยู่บ้านเก่าซะแล้วสงกาเอ้ยกินข้าวง่ายแล้วบ่เจ้ากินข้าวง่ายแล้วบ่เจ้าออกไปเว้าสู้เพิ่นฟังเบิ่งดูสงกาเอ้ยสงกาเอ้ย
เรามาเถื่อนี่ละคุณพ่อ สาธุสาขาขอไหววันทนังก้มกราบเรียนให้ทราบทั่วหน้าศรัทธาจางผู้ประสงค์ แถวขาผู้ทินทรงเขตทินเมืองบัวขาวโอมุกดาหารพ้นทอง เคยท่องเที่ยวไปลำจาง ไปแถวทางยโสพุนเมืองสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์สวยกระเบิงเอิงนานแล้วได้เข้าหา หนอคุณพ่อ หมอลำยุกลาลาปรับปรุงไม่ให้หมอสมแฟนแฟนชมได้ฟังเสียงยังหวยโอ้ยนอขัวสาย เพชรพลทองคือวงน้องพี่สินชัยเสียงทองเป็นคนปั่นเสริมแต่ง เดี๋ยวนี้พวกมาแห่งแสงทางตรงลัดเป่าโอขอเป็นเจ้า ถิ่นอีสาน สาวผู้พานผู้ไทยน้อยยังคอยแฟนอยู่รอ องรอ อง เสียงไอ้โลดกำลังของ เพชรพ้นทองเด้อพี่น้องเอ้ย กันไปจ้าง แม่นอย่าลืมเด้อคุณละยาย โอ้ย คุณยาย เอ้ย ทิศสงกาเด้อป่า ฉายาเดิมบ่ได้เปลี่ยน เล่นไฮโลสุมือผู้ใดนั่น กะซากัน แจก
ว่าจังได
การเล่นไฮโลนี่ บ่เคยได้จ้าเถื่อ สิเล่นโบกเล่นไพ่อิหยังกะสั่งถือว่าการพนัน จักเขาสิเฮ็ดจังไดจักสิหาอยู่หากินอีหยังจังสิกุ้มมือกุ้มเว้นซะดอก
เศร้าเล่นบ่ดีบ่เฮาว่าไปเล่นยามไหนก็มีแต่เสียแต่เสีย
พะลุ งพะลุงพะลุงพะลุง พะลุงอย่าพิมพ์ตีตุกข่อยได้แล้วนี่โอ๊ยเจ็บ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 อันมึงแน่จริงมึงตีกูรอดเออเออเออ
เอาจังไหนเอาจังไหนเอาจังไหนเอา
หยุดหยุด
หยุดเลยพี่มึงเป็นบ้าบ่จังขาลูกขาหลานมั่งสิฮะ
จังไหน คนที่เป็นบ้าจังไหนคนที่เป็นบ้าจังไหนคนจังไงเพิ่นสิเป็นบ้าจังไหน มันจะเป็นบ้าได้จังไหนแม่ยาไอ้นี่ก็จังว่าตีลูกตีเต้ากลับขึ้นมาเฮือนหาเจ้าตัวไอ้ทิศแม่ยาเราด่าเฮานี่ไอ้ทิศเราด่าโหดด่าน้ำเฮาเราว่าแนวเฮาขี่ถูกไปขอเพิงฝ่าแล้วมีเราไปขอเขาอยู่แล้วกินเดี๋ยวนี้เราไปขออยู่เฮือนเราไล่ข่อยหนีเจ้าไปจัดการเราเลยเพราะเราดกทุกอย่างที่ข่อยอยู่กับเราให้หน้าปอตักบ่เคยแบ่งให้ข่อยเจ้าไปจัดการเลยไอ้ทิศเจ้าเสื้อ
โห
เจ้าเสื้อข่อย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่